โอเคครับผมสอบถามหน่อยครับวันนี้มาจะรอซื้อบัตรตั้งแต่กี่โมงครับพี่
ครับผม อ๋อผมมาตั้งแต่ก่อนเที่ยงแล้วครับ
เรา
ประมาณห้าโมงครับห้าโมงเช้า
เราบัตรตอนนี้เป็นยังไงบ้าง
บัตรก็ไม่ได้เลยครับตอนนี้
จะจะสะท้อนเกี่ยวกับฝ่ายจัดยังไงบ้างครับในการให้ดูแลต่อไปเห็นว่ามีจริงๆก็มีขายผ่านทางเฟซบุ๊กแต่ว่ามันมีความยากลำบาก
อ๋อ มันมันเข้าลำบากครับเรื่องตั๋วต้องเข้ารหัสบางคนมันจำรหัสตัวเองไม่ได้หรืออาจจะมีไลน์ช่องทางอื่นนะครับมันต้องน่าจะมีเบอร์โทรครับตอนนี้แต่เข้าลำบากครับเพราะว่าผมก็เข้าไม่ได้เข้าเฟซตัวเองก็เข้าไปสั่งซื้อเนี่ยก็ไม่ได้แล้วก็เต็มหมดแต่มาหน้างานก็กะว่าจะได้ก็ไม่ได้อีกเหมือนเดิม
อันนี้คือเขามารอกันเป็นกิโลตั้งแต่เช้า
ใช่ครับถูกต้องครับแถวไปยันสุดนู่นเลยครับตอนนี้ผมเลยเดินเข้ามาดูเพราะว่าน้องเข้ามาแจกก็ไม่มีตั๋วแล้วครับตอนนี้เข้าไม่ได้เลย
แล้วเรื่องของบัตรเนี่ยโอเคแหละบัตรคิวอย่างนั้นเขามีให้แต่นี่คือพี่หมดก่อนหน้าพี่เลย
ครับ ครับ ใช่ครับหมดก่อนที่ผมจะไปถึงครับไม่ถึงสิบคนครับก็หมดพอดีเลยครับเลยไม่รู้ว่าจะเข้าได้ยังไงตอนนี้
ถ้าถ้าอย่างนี้อยากจะสะท้อนยังไงให้แก้ไขเรื่องบัตรหน่อยครับต่อไปจะให้มีช่องทางในการขายมันง่ายมากขึ้นยังไงไหมครับ
สำหรับผมนะน่าจะมีช่องทางทางไลน์ครับไลน์ที่ว่ามันเข้าได้ง่ายครับสะดวกกับที่ว่าเราสั่งซื้อเข้าไปเลยมีตั๋วมีอะไรอย่างนี้ครับ
ปกติเราก็มาดูตลอดฟุตซอลเราก็ติดตามตลอด
ครับติดตามครับติดตามตลอดเลยแต่นัดนี้ผมอยากจะเข้ามาดูเพื่อเป็นเกียรติว่าเกิดเราได้เป็นแชมป์ครั้งแรกในประเทศไทยเราผมก็เลยอยากจะเข้ามาเชียร์ผมมาจากหนองแขมนะครับครับผม
ก็มาไกลเหมือนกันนะ
ไกลครับคนละฝั่งครับคนละฝั่งเลย
กี่สิบโล
โอ้โหเยอะเลยครับคนละฝั่งกับโซนกับผมเลยครับหนองแขมกับไอ้มินหนองจอกนี่คนละเรื่องนะครับคนละฝั่งกับบ้านผมเลย
ยังไงฝากถึงนักฟุตซอลเราหน่อยครับ
ครับผมก็ขอให้สู้ๆครับช่วยกันวิ่งครับเจอช่องก็แทงเลยครับวันนี้ขอให้ชนะครับสามสองครับครับผม